น้องซาร่าได้พวงกุญแจมาหนึ่งอันนะ เป็นแบบกระเป๋านะคะ คือมันน่ารักดีนะ อันนี้อยู่ที่ 6 ยูโร น้องฟิโอนาซื้อให้นิดกับน้องฟิโอนานะคะ เป็นแบบแม่ลูกเนาะแพ็คคู่ 1 ยูโรเองด้วยนะคะ ราคาไม่แพง นี่ คือนิดชอบแบบนี้นะ เพราะมันจะนิ่มดีนะคะ แล้วก็ไม่ติดผิวหนังมากด้วยนะ คือชอบ ช่วงนี้น้องฟิโอนาก็จะหุ่นพอๆกับนิดเลยนะคะ ไซส์แบบคือใส่ไซส์แบบใกล้ๆเคียงนะ อันนี้ถ้านิดจำราคาไม่ผิดก็ 3 ยูโรเศษๆนะคะเนี่ย คือสีสันหน้าตามันดูน่ากิน อร่อย ซื้อมาให้แม่หน่อยเหลือกล่องสุดท้ายนะนี่ก็จัดมาให้แม่หนึ่งกล่องนะนี่ตั้งใจว่าจะมาทำซุกิยากินะ แต่ว่าไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าคิดว่า สวัสดีค่ะ นี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะ วันนี้พาสาวๆไปช้อปปิ้งนะคะ ก็ได้ของมาเยอะแยะเลยนะ ทั้งของสดแล้วก็พวกเสื้อผ้านะคะ แล้วก็น้องซาร่าได้กระเป๋าหนึ่งใบนะ คือน้องซาร่าขอแล้วนี่ก็คิดว่าเอ้ยน้องซาร่ามีกระเป๋าเยอะแล้วนะ แต่ว่าสไตล์แบบนี้น้องยังไม่มีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเด็กโตอ่ะ คือน้องเริ่มโตแล้วนะคะ แล้วน้องบอกอยากได้แบบนี้ อยากได้เป็นแบบกระเป๋าสะพายนี่ก็เลยตามใจน้องนะ ปรับสายได้นะคะ นี่ก็คือแบบเป๊ะมากนะสำหรับน้องซาร่านะคะแล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งน้องซาร่าได้พวงกุญแจมาหนึ่งอันนะ เป็นแบบกระเป๋านะคะ คือมันน่ารักดีนะ อันนี้อยู่ที่ 6 ยูโรนะคะ ส่วนกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่ราคา 14 ยูโร99คือเขาลดราคานะ แล้วก็เหลือใบสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ นี่ก็เลยตามใจน้องซาร่า คือน้องอ้อนเก่งนะ แม่ก็เลยแบบโอเคโอเคอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้แพงมากจนเกินไปด้วยนะ ราคาโอเคอยู่นะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้ง่าย ๆด้วยนะเนี่ย ข้างในมีช่องใส่มือถืออีกเล็กน้อยนะคะ ส่วนข้างหน้าเป็นแค่โมเดลเฉยๆนะ ก็สำหรับโชว์นะคะ ไม่สามารถใส่ของได้ ก็คือเป็นแค่ซิปธรรมดานะคะ เนี่ยใส่อะไรไม่ได้เลยนะ เปิดก็ไม่ได้นะคะ แต่รูดซิปได้นะก็เป็นสไตล์ของเด็กสาวนะคะ ก็นานๆทีน้องซาร่าจะไปช้อปปิ้งด้วย แล้วก็นานๆน้องจะอยากได้แบบนี้นะคะ นี่ก็เลยตามใจเนาะ แล้วก็ต่อไปน้องฟิโอน่าได้พวงกุญแจมาสองอันน้องฟิโอน่าซื้อให้นิดกับน้องฟิโอน่านะคะ เป็นแบบแม่ลูกเนาะแพ็คคู่นะคะ เป็นพวงกุญแจสำหรับประจำวันเกิดนะ ก็เดือนเกิดของน้องฟิโอน่ากับนิดนั่นเองนะคะ อันนี้ตกพวงละ 1 ยูโรนะ ก็น้องซื้อเองจ่ายเองนะคะ อันนี้ต่อไป อันนี้เป็นหมากฝรั่งนะ น้องซาร่าได้มาหนึ่งกล่องนะคะ จากร้าน DM คือมันรวมๆกันไปหมดเลยนะ เพราะว่านิดไม่ได้แยกนะคะต่อไปได้ถ้วยใส่อาหารแมว นี่เลยนะคะ คือมันน่ารักนะ1ยูโรเองด้วยนะคะ ราคาไม่แพง นี่สำหรับเอาไว้ห้องใต้ดินนะ เพราะว่าคืนนี้จะมีขนมแมวอยู่แบบหลาย ๆ จุดของบ้านนะนี่ก็แบบเออโอเคเอาให้อะไรเงี้ยแต่ว่านี้จะใส่ถ้วยพลาสติก ซึ่งมันเป็นแบบนิดเคยซื้อกล้วยบวชชีมาแล้วนิดล้างกระปุกมันเอาไว้อะแล้วแบบกระปุกคือมันลื่นอะถ้าแมวเขากินมันก็จะค่อยๆถลายไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็เลยซื้อแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันหนักมันอาจจะยึด อยู่กับที่ได้อะไรเงี้ยนะ แล้วก็อย่างตัวนี้นะคะ คือเขาจะมีที่กันลื่นอยู่ตรงข้างล่างอะนะ อันนี้อยู่ที่1ยูโร50นะคะ เป็นแบบสแตนเลสเนาะ ก็น่ารักดีนะคะ ก็จัดเลยให้แมวสำหรับอยู่ห้องใต้ดินเนาะ เอาไว้ล้างสลับกันนะคะ เราก็ได้อันนี้เป็นแบบคล้ายๆของเล่นนะ เป็นแบบเหมือน ฟองน้ำนะคะสำหรับน้องซาร่าไว้อาบน้ำนั่นเอง ได้มา1อันนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นนี่เลยนะคะ ตามนี้นะ มีภาพทั้งหมด4ภาพนะคะ เป็นบ้านเป็นแมวเป็นอะไรเนี่ย บัวแล้วก็เป็นหมู ตามนี้เลยนะคะ น้องซาร่าบอกอยากได้ แล้วก็น้องฟิโอน่าได้ที่แต่งหน้ามานะ เนี่ยสำหรับเปลือกตานะคะหนึ่งแพ็คเหรอ <laughs> 1อันละกันนะ อันนี้เป็นใบเสร็จจากร้าน DM นี้จ่ายไป 21 ยูโรพอดีเป๊ะเลย นี่ แล้วก็ จากร้าน DM นะคะนี่ได้ครีมทาผิว อันนี้เป็นแบบสำหรับทาผิวทาหน้าแล้วก็ทามือด้วยนะอันนี้ได้กระปุกใหญ่ 375 มิลลิลิตรมา 1 กระปุกนะคะ คือนี่ชอบแบบนี้นะ เพราะมันจะนิ่มดีนะคะ แล้วก็ไม่ติดผิวหนังมากด้วยนะ คือชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระปุกเล็กเนาะก็เผื่อไว้ในรถ 1 กระปุกนะคะ อันนี้เป็นแบบ100 มิลลิลิตรนะ นี่ข้างหลังเขาจะมีบอกนะคะ คือในรถหมดพอดีเลยนะ ตั้งใจจะซื้อตั้งแต่อยู่ฮัมบวร์กแล้วนะคะ แต่ว่าคือมันหมดจริงๆนะ คือเข้าไปอยู่นะคะ ร้านหนึ่งแต่มันหมดเกลี้ยงเลยก็กลับมาซื้อที่บ้านนะ ต่อไปที่นิดได้มาก็เป็นกระดาษเช็ดก้นเด็กน้อย แต่ว่านิดเอามาเช็ดมุมอาหารแมวนะคะ คือแบบนี้มันสะดวกดีนะ ดึงมา2แผ่นเช็ดเช็ดแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ จะได้แบบ คือถ้านิดใช้เป็นผ้า นี่ก็ต้องซักอะไรเงี้ย มันก็แบบคือวันๆหนึ่งนิดเช็ดหลายครั้งเนาะ นี่ก็รู้สึกว่าแบบนี้สะดวกดีนะคะ แล้วก็ราคาเขายังไม่ขึ้นด้วยนะ ราคายังปกติอยู่นะคะ ตั้งแต่เขาขึ้นมาช่วงเดือนกุมภาก็ไม่ได้ขึ้นอีกเลย นี่ก็เลยซื้อมาแพ็คใหญ่เลยเนาะ ซื้อมาตุนไว้ที่บ้านนะคะ 1แพ็คใหญ่ 4แพ็คเล็ก นี่เลย สำหรับเด็กน้อยนี่คิดว่าก็ไม่อันตรายสำหรับแมวนะ ก็อย่างนี้ไม่ได้เอาไว้เช็ดก้นแมวนะคะ แต่ว่าถ้าสกปรกที่เท้าที่อะไรเงี้ยนี่ก็เช็ดอยู่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเอามาเช็ดตรง ที่อาหารแมวนะ แล้วก็ ต่อไปนะคะนี่ได้มาจากร้านเรเว่ละกันเนาะ เพราะว่าคือนิดไปมาหลายร้านนะ มันก็เลยแบบว่าเยอะไปหมดเลยนะคะ นิดได้Blumenkohl หรือว่า กะหล่ำดอกเหรอ มา1หัวนะคะ นึกอยากกินแบบต้มจิ้มน้ำพริก หรือไม่ก็ผัดใส่หมูก็ได้นะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ก็จัดไปเลย1หัวสวยๆ จากร้านเรเว่นี้จ่ายไป 30 ยูโร 72 เซนต์ ตามนี้เลยนะคะ ใบเสร็จ แล้วก็ได้กล้วย น้องฟิโอน่าบ่นว่าอยากกินกล้วยทอดนะนี่ซื้อมาเป็นแบบว่า หวีใหญ่เลยนะ อันนี้คือเขาพันเอาไว้ด้วยนะคะ ก็คือเราไม่สามารถแกะออกนะ ต้องซื้อมาทั้งหมดเลยนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะเอาให้โนมันไปกินที่ทำงาน แล้วก็เอามาทำกล้วยทอดให้น้องฟิโอน่ากินนะคะ นี่เอาแบบเขียวๆมาเลยนะ แล้วก็ได้ยาสระผมมา1ขวด อันนี้เป็นแบบครีมนวดผมนะคะ ลดราคานะอยู่ที่2ยูโร99แล้วก็ได้บรอกโคลีมา น้องซาร่าบอกว่าอยากกินผัดผักนะคะ ผัดน้ำมันหอยอะไรแบบนี้นะ คือน้องซาร่าชอบกินกับข้าวนะคะ ก็จะซื้อมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ได้ไข่ไก่มา2แพ็ค อันนี้เป็นแบบ ไข่ไก่ไซส์ M นะคะ อันนี้ก็จะราคาถูกกว่าอีกแพ็คหนึ่งนะ อันนี้อยู่ที่แพ็คละ1ยูโร99นะคะ ส่วนแพ็คนี้อยู่ที่2ยูโร59นะ ถ้านี้จำไม่ผิดนะ 10 ฟองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นไซส์ L นี่เลย ต่อไปที่นี้ได้มาก็เป็นแผ่นแป้งทอร์ติลัส นี่เลยนะคะ ก็ซื้อมาตุนไว้ที่บ้านเนาะ เพราะว่าอันนี้เขาจะอยู่ได้นานนะคะ อยู่ได้หลายเดือน อันนี้อยู่จนถึงปีหน้าเดือน4เนี่ย คือเก็บไว้ไม่ต้องกลัวเลยนะ บางครั้งเราไม่มีแป้งไม่มีขนมปังอยู่ที่บ้านนะคะ นี่ก็ใช้ตัวเนี้ย ห่อเป็นอาหารกลางวันให้โนแมนกับเด็กๆไปกินห้องเรียนก็ได้อยู่นะ หมดแล้วนะคะถุงนี้ ถุงต่อไป นิดได้โดนัทโรยน้ำตาลจากร้านเรเว่มา1อัน คือนิดเห็นแล้วนิดอยากกินนะคะ คืออันนี้ของโปรดนิดเลยนะนิดชอบกินแบบนี้นะคะ แล้วแป้งเขานุ่มมากนะจากร้านเรเว่นะคะ ของเก่าที่ซื้อมาจากในเมืองยังไม่หมดเลยนะ เด็กๆนั่งกินอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ตั้งใจมากินเองคนเดียว <laughs> แล้วก็ได้ทับทิมมา1ลูกนี่เลยนะคะ ต้องแกะให้น้องซาร่านะ ไม่งั้นก็ไม่ได้กินนะคะ แล้วก็ส้มนี่ได้ส้มมา2พวงเลยนะ เพราะว่าฟิโอน่ากับน้องซาร่าบอกว่าอยากกินส้มนะคะ ไม่รู้จะเปรี้ยวหรือเปล่านะ แล้วก็ได้ช็อกโกแลตสำหรับช่วงคริสต์มาสมา3แบบนะ อันนี้ก็เป็นแบบกระปุกนะคะ ตั้งใจจะมาใส่ใน Weihnachtskalender นะวันที่1ถึงวันที่24นะคะ แล้วก็ได้กีวีมา2ลูกนะ อันนี้ลูกละ49เซนต์นะคะ ถ้านี้จำไม่ผิดนะ น้องซาร่า1ลูกแล้วก็โนแมน1ลูก แล้วก็ช็อกโกแลตแบบเป็นก้อนๆนะคะ แบบรวมมิตร1ถุง แล้วก็มีแบบ เป็นนุกกัดนะคะ คาราเมล นี่เลยอีก1ถุง ส้มนะคะ นี่เลยพวงที่2อันนี้เป็นกางเกงนะ อันนี้เป็นใบเสร็จนะคะ ต่อไปอันนี้นิดได้ถุงเท้ามาให้น้องฟิโอน่าทั้งหมด4คู่นิดซื้อไซส์39 42มาให้น้องฟิโอน่านะ แพ็คละ3ยูโร99นะคะ นี่เลย คืออากาศเริ่มหนาวแล้วนะนี่อยากให้น้องใส่แบบ ยาวๆนิดนึงนะคะ ที่บ้านจะมีแบบถึงตะปมนะ อันนี้ก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ น่าจะใส่ได้นะ ต่อไปก็คือมีชุดชั้นในน้องด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องดูก็ได้นะคะ แล้วก็มีชุดชั้นในนิดด้วยนะคะ ก็ได้มา 2 ตัวนะคะ อันนี้เป็นใบเสร็จจากร้านเอเชีย นิดแวะเติมน้ำมันด้วยนะ เติมน้ำมันไปทั้งหมด 39 ยูโร 37 เซนต์นะคะวันนี้ คือเติมได้แค่ 22 ลิตรอะคือราคาสูงนะ เดี๋ยวนี้นะคะ น้ำมัน จากร้าน เสื้อผ้านะคะ Instinct Familia นี่จ่ายไป 24 ยูโร 96 เซนต์นี่เลย ก็เป็นชุดชั้นในด้วยถุงเท้าด้วยนะคะ ตามนี้เลยนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกางเกงของน้องฟิโอน่านะคะน้องบอกว่าอยากได้กางเกงยีนสีดำนะนี่ก็เลยจัดให้นะคะ จ่ายไปทั้งหมด 50 ยูโร 98 เซนต์นะสำหรับกางเกงแล้วก็ อะไรนะกระเป๋านะคะ ลืมแล้วเนี่ยดูสิเนี่ยได้มาแค่ 2 อย่างนะคะสำหรับร้านนี้ นี่เลยนะนี่อาจจะลืมให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นกางเกงที่น้องฟิโอน่าเลือก น้องลองแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ได้เป๊ะเลยอาจจะหลวมนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะ คือน้องมีเข็มขัดอยู่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้ให้ดูนะ ซื้อเข็มขัดมาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะ น้องบอกว่าอยากได้แบบเอาไว้เปลี่ยนสลับกันนะ ช่วงนี้น้องฟิโอน่ากับนิดก็ใส่เสื้อผ้ากางเกงอะไรเงี้ยไซส์ใกล้เคียงกันเลยนะคะ ก็คือแบบน้องอวบขึ้นเนาะโตขึ้นนะคะ แล้วน้องก็กินเก่งมากด้วยนะ ก็เลยแบบว่าต้องเปลี่ยนไซส์เรื่อยๆนะคะ ต่อไปเป็นเสื้อผ้าจากร้าน New Yorker นี่จ่ายไป 33 ยูโร 97 เซนต์ นี่เลย ได้มา 3 อย่างนะ ของน้องฟิโอน่าคนเดียวเลยนะคะ ใบเสร็จเยอะมากนะ วันนี้ไปซื้อของมาหลายร้านจริงนะคะ เนี่ย อันแรกก็เป็นเข็มขัดนะ อยู่ที่5ยูโร99น้องลองแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ คือนิดเห็นแล้วนิดชอบ นิดก็โอเคนะ ตามใจน้องนะคะ แต่ว่าถ้าไหนนิดเห็นว่านิดคือแบบมันไม่ใช่นะลูกอะไรเงี้ยนิดก็จะบอกน้องนะว่าไม่สวยอะไรเงี้ยเนาะนิดก็แบบคือบอกลูกตรงๆ แต่บางครั้งลูกก็น้อยใจเหมือนกันนะ เพราะน้องชอบอะเนาะ ต่อไปได้กางเกงขายาวมานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 19 ยูโร99 เป็นสีน้ำตาลสีเนื้อนะ สวยอยู่นะคะเนี่ย น้องฟิโอน่าลองแล้วเรียบร้อย ก็ดูเป็นผู้ใหญ่นะนิดว่า สวัสดีค่ะสวย แล้วก็ได้เสื้อ สีดำนะคะ ตัวนี้ไม่หนามากนะไซส์ M กางเกงจะเป็นไซส์ 38 นะคะ พอๆกับนิดอย่างที่นิดบอกนะ 38 40 นะคะ อันนี้อยู่ที่7ยูโร99 เสื้อถือว่าราคาไม่แพงนะ แต่ว่าอย่างที่นิดบอกว่าคือมันจะบางนิดนึงนะคะนี่เสื้อแขนยาว ใส่ช่วงนี้กำลังดีเลยนะ ช่วงนี้กำลังหนาวอ่อนๆนะคะ คือหนาวไม่มากนั่นเองเนาะช่วง ฤดูใบไม้ผลินะคะ เนี่ย คือน้องใส่ได้นี่ก็น่าจะใส่ได้นะ โอเคนิดใส่อาจจะคับไปนิดนึงแหละ แต่ไม่นะนี่ก็ใส่ไซส์ M นะ บางตัวอย่างตัวนี้ก็น่าจะไซส์ M เหมือนกันนะคะ นี่เลย แต่ว่าแม่กับลูกนะใส่คนละสไตล์นะคะ ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่มีให้ลูกอะไรเงี้ยนะบางครั้งน้องฟิวน่าก็ไม่ยืมกางเกง คือน้องมายืมกางเกงสีดำนิดนะนี่ก็เลยโอเคเดี๋ยวแม่พาไปซื้อเพราะว่าตัวเก่าเริ่มคับนะคะ ก็นี่แหละได้มาตัวเดียวนะ ต่อไปเป็นของจากร้านเอเชีย แต่ว่าอันนี้เป็นของจากร้านเรเว่นะคะ เป็นขนมคุกกี้แผ่นนะ จะมีขายช่วงหน้าหนาวนะคะ จะใช้พวกเครื่องเทศทำอะ Gewürz Spekulatius อันนี้ถุงละ 600 กรัมเลยนะคะ ก็ตามนี้เนาะน้องซาร่าบอกว่าอยากกินนะคะ ก็จัดมาเลย 1 ถุง แล้วก็จากร้านเอเชียนิดได้ซาลาเปาไส้ถั่วแดงมา 1 ถุงนะคะ คือนิดนึกอยากกินนะ อันนี้ถ้านิดจำราคาไม่ผิดก็3ยูโรเศษๆนะคะเนี่ย คือสีสันหน้าตามันดูน่ากินเนาะเนี่ยตามภาพเลยนะคะ เห็นแล้วน้ำลายไหลนะ ตัวนิดเองก็ทำซาลาเปาเป็นนะคะ แต่ว่าขี้เกียจทำนะ ช่วงนี้ซื้อเขาเอาก็ได้เนาะสลับกันไปนะคะ <coughs> จากร้านเอเชียนิดจ่ายไปทั้งหมด 43ยูโร38เซนต์ นี่เลยจากร้านเอเชีย คือวันนี้ไปแบบตลอนหลายร้านจริงๆนะ เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าร้านเอเชียน่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะที่ได้มา อันนี้ก็จากร้านเรเว่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นั่นเองราดด้วยช็อกโกแลต1ยูโร75เซนต์น้องซาร่าบอกว่าอยากกินนะ ก็วันนี้พรุ่งนี้ต้องกินเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเสียนะ แล้วก็ได้ขนม ฮานามิมา1ถุง1ยูโร99นะคะนี่จำได้น้องซาร่าบอกว่าอยากกิน แล้วก็ขนมเปี๊ยะแม่นิดบอกว่าอร่อยนะนิดซื้อมาครั้งหนึ่งนะคะ แล้วนิดเอาไปให้แม่ลอง แม่บอกอร่อยซื้อมาให้แม่หน่อยเหลือกล่องสุดท้ายนะนี่ก็จัดมาให้แม่1กล่องนะคะ ก็เป็นไส้ไข่เค็มแล้วก็ถั่วดำนะ เนี่ยนิดชอบตรงนี้แหละเพราะว่านิดชอบไส้ถั่วดำอยู่แล้วนะ แล้วก็มีไข่เค็มด้วยนะคะ ก็เลิศเลยนะ แม่บอกว่าเวลาแบบหิวหิวอยากกินอะไรเช้าๆอะไรเงี้ยก็ง่ายดีนะคะ จิบกาแฟไปด้วย แล้วนี่ก็ได้มะละกอมาหนึ่งลูก คือแบบบางครั้งก็นึกอยากตำส้มตำกินอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า คือนิดไม่ได้ซื้อบ่อยๆเนาะอย่างที่เห็นเลยนะคะ ปีหนึ่งคือซื้อมะละกอนับครั้งได้เพราะนิดไม่ได้มาจากอีสานเนาะนิดมาจาก ทาง ตะวันออกเฉียงเหนือหรือเปล่า คือตากเนาะ ตากมันจะอยู่ทางเหนือนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่กับมะละกอนะ ส่วนใหญ่จะกินแบบเป็นมะละกอผัดใส่พริกอะไรอย่างเงี้ยหรือแกงส้ม หรืออะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแนวนี้มากกว่านะคะ ที่เคยกินตั้งแต่เด็กนะ แล้วก็นี่ได้อูด้งมาหนึ่งถุง ก็ตั้งใจจะมาทำก๋วยเตี๋ยวอูด้งกินนะคะ แล้วก็มีชูรส ปกตินี่ทำอาหารนี่ไม่เคยใส่ชูรสเลยนะ แต่ว่าถ้าครั้งไหนเพื่อนๆมาที่บ้านอ่ะ เพื่อนๆตำส้มตำหรือทำอะไรก็ช่างเพื่อนๆจะถามถึงชูรสนะ นี่ก็เลยจะต้องมีไว้ให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็แม่นิดเหมือนกันนะ นี่เลยนะคะ ปกตินิดคือไม่เคยใช้ไม่เคยซื้อเนี่ยไม่ได้เงินนิดเลยนะ แต่ว่านี่แหละพอเพื่อนๆมา ตอนแรกเพื่อนๆบอกว่าถ้ามาเดี๋ยวจะเอามาอะไรเงี้ย แต่นี่ก็เกรงใจเพื่อนๆเนาะ จะได้ไม่ต้องห่อมานะคะ ซื้อไว้เลยที่บ้านดีที่สุดนะ อีกอย่างราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ต่อไปอันนี้อะไรเนี่ยน้องฟิโอน่าฟิโอน่าบอกว่าซื้อมาลองนะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคือเขาไม่ได้บอกเป็นภาษาอังกฤษเลยอะ เนี่ยอะไรอะลูก
Das steht drauf für Milchtee.
อ๋อสำหรับทำ
Da.
นมชานม โอเค ก็นะน้องฟิโอน่าอยากลองนะคะ ต่อไปน้องซาร่าได้ขนมเป็นวุ้นนะคะ วุ้นผลไม้นี่เลย ครั้งนี้จะเป็นแบบชิ้นใหญ่นิดนึงนะ ปกติจะเป็นแบบชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นหลอดๆเนาะ นี่เลย ตามนี้ ต่อไปนี่เป็นถุงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ได้มา หนังสือจากร้านเรเว่เขาให้ฟรีนะนี่ชอบมากเลยนะคะนี่ชอบตรงที่เขามีเมนูต่างๆอยู่ในนี้นะ ถ้าใครอยากได้นะคะ หรือว่าถ้าใครพอจะอ่านออกเขียนได้อะไรเงี้ยนะ แล้วก็อยากทำเมนูอะไรใหม่ๆนะคะ ก็เนี่ยนิดแนะนำเลยนะของเขา คือนิดชอบสะสมอะนิดมีหลายเล่มเลยนะ เพราะว่าชอบมากนะคะแล้วก็ถ้าครั้งไหนเห็นก็จะหยิบมาด้วยแบบนี้ ต่อไปนิดได้ผักชีใบเลื่อยมา1ถุงก็คือนี่เห็นว่ามันสวยดีนะ สวยสดนะคะ ก็ซื้อมาถุงหนึ่งเนาะเผื่อทำสาคูไส้หมูก็ได้นะคะ เพราะว่านิดมีไส้สำเร็จรูปปั้นแล้วอยู่ในตู้แช่แข็งนะ ก็ทำเองนี่แหละเนาะแล้วก็ถ้าอยากกินแล้วก็มาปั้นแป้งมานวดเนาะแล้วก็มานึ่งนะคะ กินคู่กับแบบเนี้ย นะนึกแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ ต่อไปนี้ได้กะเพรามา1กรัมคือสดๆเลยนะ สวยมากนะคะ เนี่ยดูสิ เห็นแล้วแบบอยากได้หลายๆกรัมเลยนะ แต่ว่าถึงได้มาแล้วก็แช่แข็งมันก็ไม่สดอยู่ดีนะ แต่ก็นะ อยู่เมืองนอกนะคะจำใจทำใจเนาะ แล้วก็ได้พริกแจวมา1ถุง อันนี้อยู่ที่1ยูโร201ยูโร80นะคะ ถุงละนะ100กรัม ก็ถือว่าราคาไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เมื่อก่อนอยู่ที่แพ็คละ2ยูโร20หรือไม่ก็2ยูโร50อะไรเงี้ยบางร้านนะ แต่ว่าร้านนี้อยู่ที่1ยูโร80นะคะ ก็ใช้ได้เลยนะ ถือว่าไม่แพงนะคะ เราก็ได้เห็ดเข็มทองมา2ห่อ นี่ตั้งใจว่าจะมาทำซุกิยากินะ แต่ว่าไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าคิดว่า ต้องทำภายในประมาณสัก 3-4 วันได้อยู่นะ เพราะว่านี้เขาอยู่ได้นานอยู่นะคะ พวกเห็ดเข็มทองนะ แล้วก็เห็ด เนี่ยคือนิดลืมชื่อทุกทีเลยนะเนี่ยเห็ดตัวนี้นิดได้มา1ถุงนะคะและนี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่นิดได้มาในวันนี้นะหมดแล้วนะคะ คือบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะ ตอนนี้แบบอยากจะรีบเก็บของแล้วก็จิบกาแฟ <laughs> เพราะว่าคือเพลียมากออกตั้งแต่เช้าคิดดูสิตอนนี้ก็4 โมงเย็นโนมันยังไม่ถึงบ้านนะเดี๋ยวนี้ต้องรีบเก็บของแล้วก็ต้องทำอะไรให้โนแมนกินนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เพื่อนน้องฟิโอน่ามาอยู่นี่ด้วยนะนี่ก็ว่าจะเนี่ยต้องทำให้เด็กๆกินอีกนะเหนื่อยยาวเลยนะคะวันนี้โอเคค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ